รุ่นใหญ่ที่ได้เอาไว้อะ
อันนี้คือปลดถาวรเลยเหรอ
ไม่ถาวรปิดคอมปุ๊บโดนเลย อันนี้เดี๋ยวเจอวอลโซน้องเดี๋ยวพี่ไปได้ข่าวว่าเองกำลังแย่ใช่ไหม
มาดิมาดิมาดิ เออมาดิ
ได้น้องเลิฟ
รู้
รู้มือรู้มือ ไปช่วยเอฟเฟกต์เดิมพันนั้น เบี้ยเตียวเอาดี มาซาจาข้าวซา
นั่นแหละเข้าไปคุยกับเฮียด้วยเฮียจะได้แบบเผื่อ แบบเขาจะได้แบบหาวิธีแก้ให้คนอื่นได้ด้วยเข้าใจปะ
ได้ครับได้ครับแต่โปรแกรมบทแบนตัวนี้มันหน่วงมากเลยครับเวลาใช้อะมันจะทำให้คอมแบบเอพีดับแบบดับจัดแหละ
ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่มันจะลด
แต่ก็พอเล่นได้อยู่
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวโชว์ขอบคุณครับ ไหนใครทำน้องกู ไอ้นี่ไหนทำน้องกู อยู่ไหนวะน้องกู น้องกูอยู่ไหนอะ น้องกูอยู่ไหน ไอ้น้องกูอยู่ไหนน่ะ น้องกูอยู่ไหนน่ะ เชื่อมาได้หลักแสนใครจะเล่นก็เล่นกูคนนึงไม่เล่นอ่ะ เอ็งอยู่ไหนน่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูจับไม้เองไม่ได้เด้ เดี๋ยวกูมาเอง มันเถียงกัน ไปจับมีดไปจับมีด
รู้เรื่องเลยเหรอจับมีดเลยเหรอ
ไปจับมีดไปจับมีด <coughs> แค่นั้นแหละ กูเอง ดีครับดีครับดีครับ ไม่ได้ไม่ของกูเพื่อนเมื่อกี้ไงมันต้องฝากอะไรมันไม่มีอะไรหรอก เพนคิลเลอร์มาจากไหนน่ะ ตัวถาวรไหมครับเปิดดูเดี๋ยวครับได้ครับผม อย่าเปิดโดเนทครับ
ครับพี่คอปพี่คอปฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่คอป
ไหน
นู่นอ่ะนู่นอ่ะ
น้องสองเหรอ
หัวละ50,000นะ
ห้างเซอร์ อุ้ย โอ้โหเอฟเฟกต์ ทำอะไรน้องกู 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 ทำอะไรน้องกูไอ้สัตว์ทำอะไรน้องกู
เฮ้ย เฮ้ย
มันต้องมีอะไรเยอะนะมันต้องมีอะไรเยอะมันต้องเจ็ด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  มาทำอะไรน้องกู <coughs> มันต้องเจน้องมันต้องเจ ไม่ต้องเกตไม่ต้องเกตไม่ต้องเกตน้องไม่ต้องเกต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  ดีครับชื่อคอบ้าครับชื่อคอบ้า เอ้ยไม่ต้องจี๊ดไม่ต้องจี๊ดเอ้ยไม่ต้องจี๊ดพี่บอกอะไรเวลาพี่มาโฟนอ่ะ เอ้ยไม่ต้องจี๊ดเอ้ยไม่ต้องจี๊ด ไม่ต้องจี๊ดไม่ต้องจี๊ดเฟกไม่ต้องจี๊ดพี่บอกเองนะเองไม่ต้องจี๊ดเองไม่ต้องจี๊ด
แข่งไว้พี่ เมื่อกี้แข่งยังอ่ะ
ครับผมธรรมดาน้องธรรมดา ไม่ต้องจี๊ดพี่บอกไว้ไม่ต้องจี๊ดไง พี่บอกไม่ต้องจี๊ดไงน้องไว้เนี่ย พี่บอกไม่ต้องจี๊ดพี่บอกไม่ต้องจี๊ด เองไม่ต้องจี๊ดอ่ะพี่บอกว่าไงน้อง ไม่ต้องจี๊ดไม่ต้องจี๊ดน้องไม่ต้องจี๊ดไม่ต้องจี๊ด เล่นมายังไม่ตายเลยเฮ้ย มันมาแทงกูหาพ่อมันอะมันเอ้ย เฮ้ยมันเล่นเป็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเฟกนะกูว่าจะแพ้เพราะมันนั่นนะ
เองกลับมารันเต็มตัวยังน้อง
เฮ้ย ปวดแบบนั้นก็ทุกวันก็เต็มตัวเลยครับ ขอบคุณด้วยใน10 บาทครับพี่ต๊อบพี่เลิฟของผม ขอจะซ้ำไม่ได้นะ ขอจะซ้ำไม่ได้นะ แล้วขอซ้ำไม่ได้นะ ตาย ไม่ต้องงงน้องไม่ต้องงง
ได้บวกเสร็จ
เองจะเข้าแก๊งไหมน้อง
เย้เฮียโดนลำ
เข้าบ้านมาละ
มึงไม่ต้องเล่นยัดไม้สุดเว้ยมึงเล่นโยกให้กูอะอย่าให้มีดมาเล่นกับกูเดี๋ยวกูจัดให้
ผมแทงโดนมีดมันออกจัดเลยมาเล่น
เออ
เลยจัดเลย
เออมึงต้องเล่นให้ไหว มันเจน้องมันเจ
สามต่อเลยนะไอ้แจ็คมาละ หมดละ50,000นะพี่อิ่มอิ่ม อ่ะพี่บอกผมจะช่วยผมไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ อ่ะพี่ครับช่วยผมขึ้นมีดไม่ใช่เหรอ
<laughs> กูฝัน
ไอ้ครับ ไอ้ครับ
ว่าไอ้แจ็คน้อง
มึงปลดแบนร้านไหนอะ
เออเดี๋ยวกูบอกมันปลดเยอะยุ่งยากมันยุ่งยาก
ไม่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 เดี๋ยวมันก็โดนแบนอีกแบบพี่เปียกอะพี่เปียกโดนแบนแล้ว
ก็ใช่ไงก็ใช่ก็โดนอีกไงก็ใช่ไง เอ้ยกูได้เท่าไหร่เนี่ยนะกูต้องได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ยวันนี้กูงงไปหมดละ
มามามาเร็วๆครบยังเร็วๆกูจะออกไปงานร้านแล้วนะ
ปลดแล้วเหรอ
เอ้ 50,000อยู่เลยมึงอ่ะกูได้100,000มึง50,000พี่
ยังครับยัง
จะเล่นอยู่ไหมกูจะไปงานร้านแล้วนะ
เลนไอ้แจ็คเป็นอะไรพี่ครับมึงด่ามาดิ
ไอ้ใครมันจะโทรเฮี้ยเนี่ย กูรอจะมันครบรับน้อง ไอ้เคสโทรมาทำไมวะ
การกรีดการ์ดอันเนี้ยกรีดการ์ดของจริง
ตั้งแต่กูมาทำไมมีแต่คนแบบเหมือนมีกำลังใจขึ้นแล้วกูงงอ่ะ
อันนี้กรีดการ์ดของจริง
แล้วมีรัฐบวกชนะได้คนละแสนนะ
อ๋ออันนี้เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวนะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้บวกเท่าไหร่ บวกเท่าไหร่นะ สกอร์เท่าไหร่อ่ะ
41พี่ตะกอน41
ได้ได้ใช่ใช่
มาเลยนะจบเลยมั้ย กูมาปุ๊บมีใจกันจัดอ่ะมีไฟกันจัดเห็นกูเดินมาอ่ะ
จะเล่นอยู่ไหมแบททีก เฮ้ยสกอร์เท่าไหร่แล้วอ่ะไอ้ครับ
สามเลยก็ได้สามสามเลยก็ได้
อันนี้ได้คนละ100,000ใช่ไหม ไม่ให้กูไม่
ผม 150,000พี่ครับ
ให้กูไม่ได้นะกูไม่ได้นะกูออกกันนะ
คืออะไร
กูได้ต้องกูได้คน100,000นะ มึงก็ดูว่าแบกแค่ไหน
ร้อยดีมีครับเขาบอกเลยพี่ครับ พี่ครับแสนผม150,000
มันเหลี่ยมสกอร์ปะเนี่ย มันเหลี่ยมเงินปะเนี่ย ใช่ไหมครับน้อง
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมเด็กเหี้ย
หมื่นดี
ทำไมเมียกูไม่ชนะเออ
งั้นถ้ามึงได้มึงต้องให้กู 30,000นะ
ใช่เพื่อน หักไปเลยถ้าได้ ถ้าแพ้มึงออก
แล้วเล่นจากตอนนี้เดี๋ยวกูคุยเรื่อง OC กับนะอานาเคป่ะเนาะ
คุยอะไรวะ
ไอ้เขาบ้าซื้อคอมใหม่
เฮ้ยไอ้จักรู้ได้ไงน่ะ
พี่อย่าบอกมีเสียให้มาแล้ว
ไม่มีใครสักคนอ่ะกูอ่ะตัวกูเองอาจจะหมดแหล่ไม่แหล่น่ะ
ซื้อคอมใหม่แล้วครับ
เออ
นี่ครับเลยพี่ครับพี่ครับทุกคนครับ เข้าแก๊งวันไหน
เงินมัน
ยังไม่อาจไม่ได้เข้าแก๊งครับผมต้องเป็นส่วนเกินอยู่นอกแก๊ง เพราะมันมีอุปสรรคในการเรื่องเข้าเซิร์ฟ
อย่า
แต่ผมก็อยากเล่นต้องหาวิธีก่อน ผมก็ขายคอมไปละ
พี่มันจะไม่มีอะไรผิดพลาดจริงๆใช่ไหมวันที่15ผมจะได้ตังค์จริงๆใช่ไหมบอกผมที
ไม่มีอะไรผิดพลาดน้อง
มันจะไม่มีอะไรผิดพลาดจริงๆใช่ไหมใส่บัญชีผิดอะไรแบบเนี้ย
มาอย่า
ไม่มีอ่ะ
มีเพราะที่เขาบ้าเหลี่ยมเอาตังค์มาแล้วหมดตัว
อ่ะ
โอเคครับ
ไม่ได้กลับแก๊งครับ ปัญหาปลดแบนนี่ใช่ไหม
อ่ะไม่ใช่มึงเข้าทวิตกู